รถคันนี้เป็นรถมือเดียว อายุอานามของเขาตอนนี้ก็ยี่สิบปีพอดีเลย เป็นสีน้ำเงินนะครับไม่ใช่สีดำตอนนี้เหลือแค่แสนเก้าพันเองนะครับเดี๋ยวมาดูออปชั่นเดี๋ยวมาเช็ครถกันว่ามันยังน่าใช้มั้งแล้วมันใช้อะไรได้บ้างนะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับเราวันนี้เราจะมาชมรถยนต์นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นค่ายของ Chevrolet นะครับคันนี้ก็จะเป็น CHEVROLET ZAFIRA นะครับต้องบอกเป็นเรือธงของแบรนด์ยี่ห้อนี้เลยสมัยก่อนตอนที่จะมาเปิดตัวในบ้านเราปี สองพัน นะ ก็เอารุ่นเนี้ย เข้ามาขายนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ซึ่งตอนนั้นก็ว้าวมากนะครับเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นการตอบรับค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ในยุคปี สองพัน นะไม่มี ไม่มีที่จะแบบว่าราคาล้านต้นๆแล้วก็ออปชั่นการใช้งานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูกันว่าเดี๋ยวเรามาเช็ครถไปพร้อมกันเลยว่าสเปคสมัยก่อนที่มันว้าวเนี่ยวันนี้มันยังว้าวอยู่ไหมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็สภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะไปเราไปชมกัน ที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยรถตรงหน้าท่านเนี่ยก็คือเป็นรถยนต์ CHEVROLET ZAFIRA นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะก็ต้องบอกก่อนว่า CHEVROLET ZAFIRA เนี่ย ในรุ่นนั้นมีเครื่องยนต์อยู่สองรุ่นนะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด กับ สองจุดสอง นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับทั้งสองตัว รุ่นนี้เป็น สองพันสอง นะครับ CDX ตามรุ่นตามปีมันเราต้องมี X ตามลายแทงมันต้องมีตัว X อันนี้ X มันคงไปไหนแล้วไม่รู้นะครับมันต้องเป็น CDX นะครับแต่มันเปลี่ยนได้เพราะเดี๋ยวนี้มันอะไรมันถูกมาก อะไรในขับใครบอกว่าเอ๊ะรุ่นนี้จะซื้อแล้วจะมีอะไรไหมจะซ่อมเป็นยังไงบ้าง Facebook เลยครับ search เลยครับอู่ซ่อม Zafira อะไหล่ Zafira search ได้เลยนะครับขึ้นหมดนะครับอ่ะเราพาชมให้ดูรอบคัน รถคันนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับไม่ใช่สีดำสภาพถือว่าเรียบร้อยนะครับ รู้ไหมครับรถคันนี้ปี สองพันหนึ่ง อายุอานามของเขาตอนนี้ก็ยี่สิบปีพอดีเลย รถคันนี้เป็นรถมือเดียว ออกป้ายแดงมาอยู่วิ่งแค่แสนเจ็ดหมื่นกว่าเองเพราะฉะนั้นช่วงล่างต่างๆนะครับยกให้ดูแล้วมันแห้งนะครับสวยเลยนะ อ่ะพอเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยเป็น CHEVROLET ZAFIRA ที่ ต้องบอกกระซิบนะครับว่าราคาตอนนี้หนึ่งแสนกับเก้าพันเองสมัยนั้นตอนนี้ออกมาถ้าเป็นตัวนี้ก็ล้านสองสี่เก้า ตอนนี้เหลือแค่แสนกับเก้าพันเองนะครับเดี๋ยวมาดูออปชั่นเดี๋ยวมาเช็ครถกันว่ามันยังน่าใช้มั้งแล้วมันใช้อะไรได้บ้างนะครับอ่ะ Zafira นะครับต้องบอกก่อนนะครับกระจกมองข้างเราไม่สามารถปรับ ไฟฟ้าได้มันจะต้องปรับด้วยมือ แบบนี้ มันเป็นปกติของรถสมัยนั้นนะครับทำไมทำไมมันเป็นแบบนี้สมมติในกรณีที่มีมอเตอร์ไซค์หรืออะไรมาเกี่ยวแบบเนี้ย มันจะให้ตัวได้ไปด้านหน้าปึ๊ก ถ้าบางรุ่นอยู่แบบนี้แข็งแข็งเลยก็ชนปั้งก็หักเลยนะครับอันนี้มันชนปุ๊บมันก็จะให้ตัวไปด้านหน้าได้อย่างนี้ ครับอันนี้ปกติไม่ได้หักครับ เป็นแมนนวล นะครับกระจกทั้งซ้ายและขวานะอ่ะพาชมข้างในรถ รถนะครับดูให้ดูสภาพของเบาะยี่สิบปี ตอนนั้นถ้าสเปคนี้ก็ต้องเป็นเบาะผ้านะครับสเปคหนังแบบนี้ในสมัยก่อนอ่ะตอนที่โชว์รูมขายให้ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นหนังนี่คือหนังของยี่สิบปีที่แล้วนะครับสภาพก็ยังคงสวยอยู่เลย ดูพวงมาลัยนะครับเป็น character ของเขา Zafira นะปุ่มของปุ่มกดแตรเนี่ยมันชอบบวมอันนี้ยังถือว่ายังเรียบร้อยสวยงามดีถ้าเทียบกับอายุยี่สิบปีเข้าไปนะครับยังสวยงามอยู่เลย คอนโซลนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ แผงประตูต่างๆนะครับก็ยังสวยงาม รถจริงๆออปชั่นมันมีใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ อย่างตรงเนี้ย ท่านเห็นจุดเล็กๆแบบเนี้ยนะครับ สมมุติว่าท่านหน้านี้พอดีนะครับหน้าฝน กางร่มถ้าร่มเป็นคันเล็กนะ กางร่มแล้วปรากฏว่าร่มเปียกนะครับฝนตกท่านต้องการเข้ารถปุ๊บ โดยปกติทั่วๆไปท่านพับร่มเสร็จท่านไว้ไหนนู่นโยนไปนู่นใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยพับร่มเสร็จย้ายไปในนี้เลย มันจะเก็บน้ำได้ที่เปียกๆแล้วพอเวลาถึงที่หมายแล้วท่านก็ค่อยเอาร่มออกแล้วผ้ามาเช็ดซับได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีดีไซน์ของมันมาโดยเฉพาะนะครับเก็บน้ำได้บางทีน้ำกระป๋องแคนต่างๆที่มันจะมีน้ำวางได้เลยนะครับเพราะมันรองรับ เล็กๆน้อยๆของรถเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ยังมาดูเบาะแถวที่สอง มันก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ต้องบอกอันนี้มันเป็นเจ็ดที่นั่งนะ เชฟมันชอบผลิตรถเจ็ดที่นั่งมานะครับสภาพให้ดูผ้าหลังคาดูเลยผ้าหลังคาสภาพเป็นไงสวยไหม ไม่ได้เน่านะครับรถบางคันแบบเฮ้ยเห็นมีขายกันหลักหมื่นนะครับโอ้โหก็ดูสภาพประกอบกันนะครับแต่ให้ดูสภาพของคันนี้ สำหรับใครที่กำลังจะไปซื้อรถคันนี้อยู่นะครับและไม่รู้มันใช้งานยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตไปเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ดูอย่างเบาะเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถปรับได้ตั้งหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านต้องการเลื่อนไปข้างหน้านะครับให้กดตัวนี้กดลง ยกมันขึ้น แล้วท่านก็เลื่อนอย่างนี้ยกอย่างนี้เห็นไหมมันจะมีลูกศรอยู่ ยกไปข้างหน้าอย่างนี้ ถ้าดูท่านดูเลยมันจะเก็บของได้ขนาดไหน เบาะมันก็พับตั้งกันไปได้ด้วย เห็นไหมครับ ให้ดูสภาพ เพราะเบาะเนี่ยมันก็ยังคงใช้พื้นที่ในการเก็บของได้ซึ่งโดยปกติตรงนี้มันจะมีพรมอีกชิ้นหนึ่งนะครับปูปิดไม่ให้เห็นเบาะนะครับก็วางของวางอะไรได้เลยนะครับ นี่เป็นที่นั่งหลังนะครับกรณีที่ถ้าจะเอาเบาะหลังขึ้นก็มายืนอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ยกมันขึ้นแบบนี้ นี่ อย่างนี้ มันก็จะล็อกพอมันล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีทั้ง safety belt ให้ด้วย นะครับสมัยนั้นนะครับต้องบอกว่าว้าวอีตรงตอนนั้นจุดขายของรถพวกนี้ก็คือเป็นเบาะหลังนี่แหละที่มันพับเก็บพับเข้าพับเก็บได้ไปกันหลายคนได้และที่สำคัญ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะสมัยปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันสี่ ตอนนั้นนะครับที่ยังไม่มี วิส เข้ามาแล้วก็ยังไม่มีนะครับออปชันนี้คือแอร์หลังตัวนี้ Honda Stream เองสมัยก่อนที่มันแข่งขายแข่งกันมาก็ไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับ Zafira มันก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับ control จากข้างหน้าหรือผู้โดยสารด้านหลังก็สามารถปรับพัดลมได้ ถามว่าสมัยก่อนรถแวนแบบนี้นะครับเวลาตอนที่เราเปิดแอร์มาถ้าไม่มีแอร์หลังช่วยเนี่ยมันมาไม่ถึงพอมันมาไม่ถึงเสร็จปุ๊บมันก็ร้อนนะครับข้างหลังก็นะครับ safety ได้ ขนของได้ขนรถขนเบาะขนอะไรได้หมดเลยนะครับจุค่อนข้างจุ กับรถอเนกประสงค์แบบนี้นะครับ ให้ดูปึ๊บ ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ท่านสามารถจุของเข้าไปได้เลยผมยกตัวอย่างสมมติว่าของมันเป็นแบบยาวก็ขนได้นะสำหรับรถนี้ก็ขนได้ถ้ามันยาวประมาณนั้นไม่ต้องไปพาดบนหลังคานะครับรุ่นนี้ก็ขนได้นะครับ ท่านพับตัวนี้ลง เนี่ยกดมันนุ่มก็ล็อกไม่ใช่ที่แขวนถุงโอเลี้ยงมันเป็นที่ยกเบาะ นี่ มันก็สามารถสอดของที่ยาวๆนะครับ เข้าไปได้เลยถ้าไปกันสองคนก็มานั่งฝั่งนี้ซะอย่างนี้นะครับถ้าไปกันสองคน ดันไปเจอของถูกใจไปเจอต้นไม้ไปเจออะไรต่างๆก็สามารถซื้อแล้วคนขับมันสามารถเอานี่ลง ถ้าลองนึกภาพตามผมนะครับ รถ ที่ท่านกำลังจะต้องจ่ายเงินไปในราคาแสนเก้าพันบาท แล้วได้ฟังก์ชันหรือ option ที่การใช้งานประมาณนี้ท่านว่ามันคุ้มไหมครับและประกอบกับรถคันนี้เป็นรถที่แบบ มือเดียวนะครับออกป้ายแดงมาเลยนะครับเรื่องของ body การชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนี่สบายใจได้นะครับไม่มี ก็ นะครับรถอายุยี่สิบกว่าปีแล้วยังคงสวยแบบนี้นะครับอ่ะมาดูจุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญ นี่ ที่แผ่นยองปิดลงอะไร อย่างนี้เห็นไหมเครื่องไม้เครื่องมือเขายังอยู่ครบขนาดอีแผ่นนี้มันยังมีประโยชน์เลย เหล็กแผ่นนี้ถามว่าไปทำอะไรสมมติในกรณีเป็นรถเสียบนทางที่มันเป็นดินเอาเหล็กแผ่นนี้ไปสอดวางไว้ปุ๊บเอาแม่แรงวางบนนี้นี้เราก็ขึ้นแม่แรงกับรถเผื่อบางทีมันเป็นดินอ่ะถ้าเอาแม่แรงวางเสร็จปุ๊บเวลาที่เราขันขึ้นอ่ะพื้นมันไม่แน่นมันก็จมแม่แรงก็จะจมดินไปเรื่อยๆเอาแผ่นนี้วางที่ขันยังอะไรอยู่นี่ คนหาไม่เจอนะครับรถคันนี้เป็นรถ original น้ำมันนะครับไม่ได้ติดแก๊สนะหรือสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากได้แบรนด์ตลาดอ่ะก็ได้นะครับก็มีนะครับแบรนด์ตลาดนะครับก็จะมีรถ Honda Stream เนาะเข้ามา อีกคันหนึ่งสองแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้ ก็เป็นที่ใส่ มีปลั๊กไฟสำรองให้ ถ้าเราจะไปปิกนงปิกนิกต้องการเสียบตู้เย็นตู้แช่ก็มีนะครับปลั๊ก ก็เป็นที่เก็บของนะ สามารถเก็บของได้ซื้อของมาเก็บต่างๆได้นะครับ นะก็อย่างที่ผมบอกมัน ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนอกจาก option ของเบาะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันอีก เรื่องของความอเนกประสงค์เมื่อกี้อธิบายเบาะไปแล้วเดี๋ยวมาดูเรื่องของความ safety กันบ้างเห็นไหมครับรถสตาร์ทชึ่งเดียวติดดูเลขไมล์ แสนเจ็ดกว่า นี่มาดูนี่จุดนี้จุดจุดไฮไลท์ กระจกนะครับมันเป็น automatic one touch เห็นไหมกด แต่แล้วมันก็ยังคงเป็น jam jam คืออะไรแจมคือเป็นกระจกกันหนีบ บางทีที่ท่านขับรถอยู่ไม่ได้ดูนะขับขับรถไป กดกระจกปิดแล้วไม่ทันสังเกตเด็กเกาะขอบกระจกอยู่นะครับมันก็จะไม่หนีบ ไม่หนีบยังไงแต่ว่าเด็กเกาะขอบอยู่ถ้าไม่ได้ดูถ้ามันทำอย่างอื่นเนี่ยมันหนีบอย่างนี้ปุ๊บ นะ มันก็จะเด้งลงให้อัตโนมัติทั้งสี่บานแต่ต้องเช็คก่อนว่ามันเป็น auto ไหมนะครับวิธีการ เมื่อไหร่ที่ถอดแบตออกกระจกจะไม่หนีบจะหนีบ ต้อง reset มันมีวิธีการ reset อยู่เดี๋ยวบอกให้อีกทีนะครับก็เป็น automatic jam protection ทั้งสี่บานกันหนีบเขาเรียกว่ากันหนีบนั่นเองนะครับ นี่รถยี่สิบกว่าปีแล้วนะมีระบบนี้ให้นะครับในราคาที่แสนเก้าพันเองนะครับเดี๋ยวสาธิตนี้ให้ดูนะครับปกติคือ วิธีการล็อก ล็อกรถแบบสองชั้นแบบล็อกตาย ล็อกตายในที่หมายความว่าอะไรสมมติว่าท่านมีเด็กอยู่ในรถ ท่านไม่ต้องการเด็กค่อนข้างซนแล้วท่านต้องการสมมติท่านล็อกรถแบบอย่างนี้ไว้นะครับมันเป็นล็อกถ้าเด็กดึงไอ้นี้บานใดบานหนึ่งออกมันก็จะคลายล็อกอะลองดึงดึง เห็นไหมแล้วก็เปิดประตูดิเปิด เห็นไหมมันจะเปิดออกได้นะครับสมมติในกรณีที่ท่านทิ้งเด็กที่ค่อนข้างวัยซนนะครับอยู่ไว้ในรถแบบนี้เปิดประตูได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้แบบล็อกตายล็อกตายในที่หมายถึงว่า ท่านต้องลงไปธุระเอากุญแจออกดับเครื่องนะครับ ลองเปิดดึงใหม่ แล้วเขาล็อกตายไปแล้วผมเด็กเปิดปุ๊บอ่ะเปิดประตูได้ไหม เห็นไหมครับเปิดไม่ออกนะครับเขาเรียกว่าล็อกตายคือล็อกสองชั้นมันก็จะมีระบบ safety รายละเอียดพวกนี้อยู่นะครับและที่สำคัญยังนอกจากคำว่าล็อกตายหรือล็อกสองชั้นแบบนี้แล้วก็ยังมีระบบปิดกระจกอัตโนมัติด้วยถ้าเราบิดกุญแจแบบนี้ในตำแหน่ง ทิ้งไว้เห็นไหม กระจกมันก็จะขึ้นได้พอเราหยุดมันก็หยุดสมมติเราลืมเปิดเราขี้เกียจไปเปิดกุญแจ on กดสวิตช์กระจกก็บิดกุญแจเสียบแล้วก็บิดนี้เลย นะครับมันก็แค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นลูกเล่นของเขามีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องบ้าง ใครหาใช้อยู่นะครับเราบอกเลยว่าอเนกประสงค์มันคงจะเป็นรถหลักก็ได้หรือจะเป็นรถสำรองเอาไว้ขนของขนจะขายของจะเปิดท้ายจะขนทุเรียนอะไรก็ตามสะดวกเลยครับ ไปดูแล้วกัน อะไรนะครับไม่ต้องห่วงยี่สิบกว่าปีอะไรเพียบ บางอย่างซื้อกันพันกว่าบาทหลักร้อยนะครับดูให้ดูนะครับนี่ ของเขาสภาพของเขาให้ดูของเขานะครับรถยี่สิบปี ผมว่าเรียบร้อยนะครับในสายตาผมนะผมว่าเรียบร้อยสำหรับรถยี่สิบปีได้ตรงประมาณนี้ นะครับเลขเครื่องเลขถังต่างๆตรวจสอบให้หมดแล้วนะครับแอร์เย็นนะครับแล้วก็อันนี้ง่ายๆสมัยก่อนรถรุ่นนี้มันดีไซน์มาแบบนี้ ถ้าคนเป็นผู้หญิงท่านผู้หญิงไม่ดูเรื่องรถไม่เป็น จำไว้ต้องซื้อ Zafira ไปใช้ให้ดูสัญลักษณ์ที่มันเป็นสีเหลือง นั่นคือสัญลักษณ์ที่ต้องดูแลเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับนี่น้ำมันเครื่องฝาเติมอยู่นี่สีเหลือง นี่ ที่วัดน้ำมันเครื่อง นี่น้ำหม้อน้ำนี่ที่ฉีดกระจกนั่นดูอยู่แค่นี้เอง ไอ้พวกนั้นมันเป็นฝาดำนะครับพวงมาลัย power อยู่ด้านในไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวช่างเขาจะตรวจเช็คให้เมื่อถึงระยะนะครับมันไม่พังง่ายมันไม่เสียง่ายหรือไม่ยุบง่ายนะครับ แล้วมันเบรกอยู่ตรงนั้นนะครับก็ต้องเปิดฝาด้านบนออก ถึงจะเติมได้มันเป็นฝาดำถ้าไม่ต้องยุ่งมันไม่ได้สิ่งที่ท่านต้องดูแลประจำนะครับท่านดูแลประจำก็น้ำมันเครื่อง น้ำมันน้ำที่ฉีดน้ำฝนประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับสภาพของไฟเป็นไง ยังใส่ปิ๊งอยู่เลยขาหักไหมดูดู เห็นไหม ขาไม่หัก ขาหน้าสติกเกอร์อยู่ครบ ใครที่หาเล่นอยู่นะครับหารถ Zafira ไปเป็นรถสำรองเป็นรถหลักก็ตามนะครับ ลองแวะมาชมดูนะครับ ถามว่ามีคันอื่นถูกกว่านี้ไหมน่าจะพอหาได้นะครับในเว็บ ก็ต้องไล่ดูสภาพกันเอาอีกทีหนึ่งนะ บางทีมันถูกกว่านิดหน่อยแล้วบางทีมันเป็นขับไปแล้วมันต้องเป็น maintenance ต่ออีกหลายอย่างก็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 ลองเปรียบเทียบงบประมาณดูนะครับสำหรับคันนี้ อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันวิธีการใช้งานมันใช้งานได้ค่อนข้างอเนกประสงค์หลายอย่างนะครับ ลองดูนะครับยางเป็นไงบ้างยางนะครับเจ้าของเดิม แต่เราขอบสิบหกมานะสองศูนย์ห้า ห้าห้าสิบหก นี่ยางปีสองพันสิบเก้า ซึ่งสี่เส้นนะครับกูเยีย สำหรับใครที่หารถแนวนี้อยู่หรือรุ่นนี้อยู่นะครับลองลองเอาคลิปนี้ไปประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ค่อยๆเลือกนะครับค่อยๆหานะครับแล้วก็ลองแวะมาดูนะครับถ้าสนใจคันนี้ก็ลองแวะมาดูได้นะครับติดต่อทีมงานมาก็ได้นะครับ แล้วเราอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติสามสิบเก้า เฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยสามสิบเก้านะครับทางเข้าสู่หลวงรเก้าประตูเฟื่องฟ้านะครับใครที่ต้องการหาพิกัดหรือจะเข้าไปดูรถก็ไปดูได้เลยนะครับผมรถจะจอดอยู่สองที่ร้านเก่าแล้วก็ร้านใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ